กว่าบาทนะ
สองร้อยกว่าบาทเมื่อกี้เราดูเนาะแต่ว่าเมื่อกี้เรานั่งแท็กซี่จากอ่ารถไฟใต้ดินมาเนี่ยสี่สิบกว่าบาทเอง
เจ็ดสิบบาท แต่ถ้าว่าเมื่อกี้ผม
นั่งมอเตอร์ไซค์
ผมกับน้องคำนั่งมอเตอร์ไซค์มาตกคนละสามสิบบาทนะ
ใช่เนาะ
จ่ายไม่ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เรามารอรถเมล์เพื่อที่จะไปไหนนะสาว
รถเมล์ ไปเยาวราช
เฮ้ย
ๆฮะ
ไปไหนนะพหุรัต
โอ้โหรัฐไม่ใช่เยาวราช
ไปไหนนะ
เรามาลอง
ไปไหนนะเลยยังไม่รู้เลยตอนนี้
ลองประสบการณ์ใหม่ๆนะว่า
ใช
พ่หูรัฐ
รถตู้เรือ รถไฟรถไฟฟ้าใต้ดินเรานั่งหมดแล้ว
ใช่ นั่งมาหมดแล้ว
ขาดแต่รถเมล์เนาะ
ค่ะยังไม่ได้นั่งนะตอนนี้จะนั่งนะคะ
เราจะลอง อ่า ทดลองดูนะว่าจะไปนั่งรถเมล์แห่งไหนนะ
ใช่ ไปพาหุรัตกันเนาะ
อ๋อเมื่อกี้เขาบอกเยาวราชไม่ใช่เนาะ
โอเค เดี๋ยวนะไม่ใช่มันก็ใกล้ๆกันแหละก็ใกล้ๆกันอ่ะเดินไปทะลุกัน
มันใกล้ๆกันใช่ไหม
แต่ว่านั่นแหละ
เอาไหมน้ำอะไรก็มีนะ
ที่ไปซื้อของอ่ะ ที่เราเคยไปเนี่ย
ครับน้องครับ
ไปไหม
ไป
ไปซื้อของของส่งค่ะใครส่งคลิปสอบอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
อ๋ออันนั้นไม่ยังไม่เคยไป
เนี่ยมาแล้วดิ
เออนะ มาแล้วนะคะ
มาแล้ว
มาแล้ว รถเมล์ประจำทางนะคะ อันนี้สายสี่นะ สายสี่ที่เราจะไปพาหุรัดกันเพราะว่าเราอยู่
โอ้ มาแล
ใกล้ๆวัดปาก้น้ำนั่นเองนะคะ
ว
ประสบการณ์ ไม่ใช่ครั้งแรกนะ <laughs> หลายครั้งแล้วนะเพราะว่าเราเคยนั่งอยู่นะคะ
ไหนๆมาไหนๆก็มากรุงเทพแล้วนะจะนั่ง
ใช่แล้วก็พาน้องๆไปเลย
อยากพยายามนั่งให้ให้ให้ครบเลยนะรถรถสถานะรถไฟ
ใช่ พาน้องๆให้พาน้องไปนะคะ จะได้รู้ว่าเราเดินทางยังไงอะไรยังไง เราต้องบางทีก็แบบต้องถามเขาด้วยอะไรแบบนั้นเมนี่เอ็นเอเยนเสียไปนะมันมีหลายสายนะก็ต้องเงิน
แล้วก็ อันนี้ อันนี้คือสำหรับผู้พิการก็สามารถ
สำหรับผู้พิการเนาะ
ขึ้นได้นะ
ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เราไปถามดูนะ
เดี๋ยวจะถามก่อนรถเมล์นะ
เรานั่งเป็นต้นสายสายสี่เลย
เป็นต้นสายของสายสี่เลยที่จะไป
เรารัด
ตามผู้รัฐทางคลองถมเยาวราชต่างๆแล้ว
ผ่านพารัด ไปถึงของผมเลยเหรอ
ทางเยาวราชก็ไปพหุรัฐ
คนละยี่สิบบาทเนาะ
ครับผมที่
พารัด
คือ TSB Go นะอืมมีใบเสือแล้วนะ
ก็อ่า คนละยี่สิบครับ ไม่รู้ไก่
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะในการนั่งรถ
เดี๋ยวก็จะมีบอกด้วยนะพาวรัตอะไรแบบนี้นะ
นั่งรถสาธารณะ
ถ้าเรานั่งรถแก๊ปนี่ไปเท่าไหร่นะ
สองร้อยกว่าบาทนะ
สองร้อยกว่าบาทเมื่อกี้เราดูเนาะแต่ว่าเมื่อกี้เรานั่งแท็กซี่จากอ่ารถไฟใต้ดินมาเนี่ยสี่สิบกว่าบาทเอง
เจ็ดสิบบาท แต่ถ้าว่าเมื่อกี้ผม
นั่งมอเตอร์ไซค์
ผมกับน้องคำนั่งมอเตอร์ไซค์มาตกคนละสามสิบบาทนะ
ใช่เนาะคนละสามสิบบาทเลยเหรอทั้งหมด
สามสิบบาทเลย
หกสิบบาทเลยสิโอ
หกสิบบาทเลย้
นะคะเวลา
ก็เล่นเล่นเล่นคิดว่าไกลแต่ไม่รู้ว่าใกล้ขนาดนี้
อ่าใกล้ใกล้เองนะ
อย่างหนึ่งมันมีแค่คันเดียวถ้าเราไม่ไปก็ไม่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 ไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลย
อ่า
เพราะว่าต้อง
แพงกว่าแท็กซี่
เออซื้อกัน
นะอ่า
เมื่อกี้เราดูจากอ่าจากวัดปากน้ำไปพหุรัตน์เนี่ยตกสองร้อยกว่าบาทนะครับผมก็เลย
อืม
เอ่อถ้าถ้าไปนั่ง MRT เนี่ยแล้วก็เคยพาน้องๆนั่งแล้วเนาะแต่ว่า
อืม ใช่ใช่
อ่ารถเมล์เนี่ยยังน้องๆเขาก็ยังไม่ยังไม่เคยนั่งกันเนาะ
ยังไม่เคยนั่งกันเนาะ
ก็เลยจะมาพาประสบการณ์ใหม่ๆ
ให้น้อง
แต่ว่าตรงนี้คือดีนะแอร์แอร์เย็นเฉียบเลยมันเป็นรถไฟฟ้าอ่าสีฟ้าเนาะ
เออ ตกอะถือว่าเรามาเที่ยวกรุงเทพครั้งนี้คุ้มเนาะเราก็ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรบางส่วนนะคะ ที่เราอ่าจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นอะไรเนี้ยเนาะเราก็ต้องแบบประหยัดบ้างอะไรแบบนี้เนาะเราจะได้แบบเอ่อเที่ยวได้แบบบางทีเรามาเป็นเดือนอะไรเนี้ยเราก็ประหยัดได้เลยเนาะอ่า
ทำไมบางคนที่ FC หลายคนว่าแปลกใจทำไมเออเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง
ใช่
ถ้าที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยอ่ามันจะคุ้มกว่าแล้วก็ค่าประหยัดค่าใช้จ่ายก็จะประหยัด เนื่องจากเราอยู่บ้านนอกแล้วเนาะเราก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะมาเปิดมุมมองแล้วก็พาน้องๆมาเปิดอ่ามุมมองมาดูมาชมคนในเมืองหลวง
ใช่
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ย
เขาใช้ชีวิตยังไงนะ
ใช้ชีวิตแบบไหนแล้วก็วิถีชีวิตเป็นแบบไหนอย่างนี้เนาะก็เลยอยากจะมาเที่ยวเนาะเพราะว่านานๆที อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับก็เลยอยากจะมาเที่ยวประสบการณ์ใหม่ๆด้วยเนาะโดยเฉพาะพาน้องหยกนะ
ค่ะ
น้องหยกมามาดูนะทุกคนนางดีใจใหญ่เลยไม่งอแงนะครับ
อ่า ถ้านั่งรถเมล์นี่เขาจะมีด้วยนะ
อ่าสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมถ้าเกิดที่สังเท่าที่สังเกตคือถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยอ่าถ้าเอาบัตรประชาชนมาให้ทาง
สิบหกบาทต่อสาย
อ่ากระเป๋าตัวละสิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดบาทต่อสาย
ใช่ครับ แต่ถ้า
ต้องมีบัตร
คนทั่วไปก็ยี่สิบบาทตลอดสายนะครับที่เป็นอ่ารถรถเมล์แอร์นะเนาะ
ถึงยังเขารัดยัง
สายสีฟ้า
สะพานพุทธนะคะ ตอนนี้นะคะ ใหม่ก็มาอยู่ที่พาหุรัตน์แล้วนะคะพาหุรัตน์เนี่ยคือซึ่งใหม่เคยมาเป็นประจำเลยนะคะ ซึ่งมาซื้อเสื้อผ้าอะไรแบบนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นผ้าที่เราจะเย็บใส่อะไรต่างๆ เนี่ย คือตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามาบ่อยมากเลย เพราะว่าใหม่เย็บเสื้อผ้า เย็บเสื้อผ้าแบบใส่เองอะไรแบบนี้กำลังฝึกใหม่ ๆ อยู่แบบนี้นะคะ ก็เลยมาซื้อที่นี่นะคะ คุณครูก็แนะนำให้มาซื้ออ่าผ้าที่พาหุรัตน์ตรงนี้นะคะ ก็มาเป็นประจำนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาดูอะไรสักหน่อยแล้วเราเดินไปเรื่อยๆไปถึงสำเพ็งนู่นเลยนะคะ เดินไปตรงถึงสำเพ็งสำเพ็งเนี่ยจะเป็นเขาขายดอกไม้ส่งขายอะไรส่งต่างๆนะคะ ก็ไปรอชมแล้วกันเนาะว่าเราจะซื้ออะไรกลับบ้านกันนะคะ ไม่ใช่เหรอสีไหน
อืมทำอะไรเนี่ย
ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเขียวกับเหลืองอ้าวทำไมมีสีแบบนี้
สวยเด็กๆใส่
สีเหลืองสีเหลืองก็ได้นะคนละร้อยเองอ่ะน่ารัก
น้องเขาใส่สีเขียว
ตอนนี้น้องยังใส่ไม่ได้มั้งอันนี้ใหญ่เกินหรือเปล่า
ใส่ได้อยู่ มันก็รออันนี้มันเล็กไปอ่ะดูถ้าเขาโตมาใส่ไม่ได้แล้ว
อ่าใช่
ใส่เนี้ย ใส่กลับบ้าน ร้อยหนึ่งนะ
ปาจาชุดนี้นะ ชุดเหลือง
ไปไอ้นี่เลย ไม่ต้องซื้ออีก
อืมวันนี้เจ๊ใหม่เรา พาน้องๆมาช้อปปิ้งซื้อผ้านะครับผมที่พหุรัตน์เพื่อที่จะไปตัดเย็บเป็นชุดเนาะแล้วก็โดยเฉพาะอ่าเจ๊ใหม่คือเขาจัดซุ้มงานแต่งแล้วนะครับผมจะพาไปซื้อผ้ากับดอกไม้เพิ่มเติมนะครับ ของกินของขายเยอะมาก
แถวนี้ก็น่าจะมีนะ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆก็ได้ จะกลับแล้วกางเกงในไม่มีใส่
เธอยังไม่ซักนี่
มีเป็นแบบนี้ก็มีนะ เป็นผ้าไม้
ถ้าเธอซักก็มีเยอะอยู่นี่มาตั้งสิบกว่าวันไงก็อย่างว่า
ก็เป็นกึ่งสเปรย์
กางเกงในหมดอะ
ถ้ารุ่นนี้จะตัวละหกสิบแปดสามตัวสองร้อยนะ มีสี่ไซส์
อ๋อสามตัวสองร้อย
จ้ะ
ตัวสองร้อย
ใช่หกสิบแปดบาทสามตัวสองร้อย
ตัวสองร้อยว่ะเอาสี
มีไซส์
ตอนนี้ก็เอาอีกแล้วน้องหอมนมนะคะ ที่มาทีไรมาถึงทีไรปวดอีกแล้ว ข้างในไม่มีน้ำล้างอันนี้เป็นตลาดผ้านะคะ ตลาดผ้าทั้งหมดเลยเดี๋ยวพี่เดินอยู่แถวๆนี้ก็ได้เนาะ
อ๋อเจ๊
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน
ชื่ออะไร
ร้านอะไรนะฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะขายดีไหมคะ
สวัสดีมากเลยครับ
ขายดีมากเลยเนาะค่ะ
ใช่
มีผ้าให้เกียรติไหม
ไฮเกตไม่มีไม่มีร้านเพื่อนครับ
ไม่มีเนาะไม่มีไฟผ้าเกียรติเนาะเนี่ยนี่เป็นตลาด
มีลิลินครับ
ผ้าไม่ได้ลินเหรอลีดินใช่ไหมอ๋อลีดินร้อยเปอร์เซ็นเลยนะคะ
ลิลินครับ ใช่
นี่มาอุดหนุนก็ได้นะ อยู่ที่
อยู่ที่
พาหุรัตน์ชั้นสอง
ชั้นสองห้างไชน่ามอลล์ครับ
ชั้นสองอยู่ใกล้ห้องน้ำเลย
ใช่
นะคะ นี่ถ้าใครมาซื้อผ้าก็มาเลือกซื้อได้นะคะ ร้านนี้เลยถ้าชอบนะนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยว
Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe พี่ด้วยนะครับ
subscribe ด้วยใช่ อ๋ออ๋อ subscribe พี่นะ
อ่าใช่ไงพี่แหละ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะ
ติดตามด้วยครับได้
สาวใหม่เชียงตุง
โอเคเดี๋ยวจะ
สาวใหม่เชียงตุง สาวใหม่เชียงตุง
ซ้อมใหม่เชียงตุง
อ่า
subscribe ด้วยนะครับ
ได้
กด bell icon ด้วย
subscribe อ่า
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่า นี่นะคะสกายขอบคุณค่ะ
อ่า subscribe subscribe ด้วยนะ
เนี่ยนะขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ครับ
ค่ะ
bell icon ด้วยครับอันนี้นี่คนนี้นะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลยคนนี้
อ๋อ ถ่ายถ่ายได้เนาะ
นี่นี่ถ่ายได้
ถ่ายสวัสดีค่ะ
อันนี้ อันนี้
ค่ะ นี่มันเลือกซื้อผ้านะคะที่นี่ เนาะมีแต่พี่น้องภาคใต้หรือเปล่านะอ่ามีมีผ้าให้ซับในไฮเกตไหม มีสีตอนนี้จะข้ามมาก็จะเป็นสำเพ็งนะคะโอ้เขามีการแสดงว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเขาทำถนนใหม่เนาะเมื่อก่อนมานี้ยังไม่ไม่ทำนะอ๋อมีการนำด้วยก็มีการแสดงด้วยนะ เขาเริ่มเก็บของแล้วนะ เพราะว่าเรามาสายมาเย็นไปเนาะแต่ว่าคนก็ยังคึกคักอยู่นะคะดูนะคะ คนคึกคักมากเลยอ่ะ ของถูกมากที่นี่นะคะ เพราะว่าใหม่จะมาดูดอกไม้หน่อยว่า ดอกไม้ที่นี่น่าจะถูกอยู่นะคะตอนนี้เขาทำไอ้พื้นนี่ใหม่เนาะตอนใหม่มาเดินแบบแรกๆเนี่ยเขายังไม่ทำนะคะ พื้นแบบเนี้ยยังไม่ทำนี่ร้านดอกไม้เจอแล้ว ไปดูนะ
เบอร์โทรอะไรเนี่ย
เบอร์โทรเมื่อเมื่อกี้ส่งไปในนั้นอะ
ของเธอ มีไหมมีเบอร์โทรไหม
มีมี ศูนย์อันนี้ไม่อ๋อนี่รวมกันเนาะสองอย่าง
อ่ะสองอย่างไงเอออย่างละหก
โหลหนึ่ง
อันนี้ peony ไง peony กับกับกุหลาบไงสองอย่างรวมกัน
หนึ่งโหล
เออหนึ่งโหล
หนึ่งโหล
กุหลาบกับ peony หมวกกับ
กุหลาบ
peony
บวกพีโอนี่
เออ
เท่าไหร่นะ
หกสิบบาท
ค่ะ
หกสิบ
อืม อันนี้ต้องแปดสิบแล้วนี่ให้เข้าไปแล้วเลยหนูเฉยเลย
ซื้อมา
โอ้ถึงว่าเลยงง
ฉันจะไม่อยากคิดเยอะแหละปวดหัว อันนี้ไหมโมตันนี่ไหม
เมื่อกี้
ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยห้าสิบเอากี่อัน
ยังไม่ใส่ใช่ไหม อ่าร้อยห้าสิบ
จะถามว่าอย่างละกี่อันจะหยิบมาให้
อย่างละอันอย่างละอันพอละ
โอ้ยไม่ได้นะ
ฮะ
เอาน้อยจัง
ไม่ อันนี้อะหนูซื้อไปว่างแล้ว เพราะว่ามันเป็นสีขาวอยู่แล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรก็ได้
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ใช่อย่างละอันพอเอาไปใส่เจกันเอง
อ่ะอ่ะอย่างละอันอ่ะ
อะไรชอบเออ
โอเคโอเค
คลิปนี้นะคะก็มาเดินซื้อของใช้หรือว่าของที่เราจะไปตกแต่งงานแต่งงานบวชอะไรต่างๆเนาะค่ะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ